โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เล่น TikTok อย่างไรให้ได้ตังค์นะครับ คลิปนี้มีคำตอบมาเล่าให้ฟังนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าเราเล่น TikTok ไปเนี่ย มันสามารถที่จะสะสมเหรียญแล้วก็มาแลกเป็นเงินได้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะ ก่อนที่จะไปเล่น TikTok เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นรูป TikTok โบนัสตรงนี้เนาะที่มีรูปเหรียญอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับเพื่อนๆจะเห็นเหรียญที่ผมสะสมไว้นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราไปเล่น TikTok เนี่ยก็อย่าลืมที่จะมาสะสมเหรียญกันนะครับ วิธีการสะสมเหรียญทำยังไงนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับวิธีการสะสมเหรียญนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ TikTok ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปอื่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ วิธีการสะสมเหรียญนะครับ นี่เลยในวงกลมนะครับ จะมีรูปเหรียญแล้วก็ TikTok โบนัสนะครับ ก่อนไปชมคลิปให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้ก่อนนะนะครับ จิ้มเลือกตรงนี้เข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ การที่จะสะสมเหรียญได้นะครับ วิธีการที่จะได้รับเงินสดนะครับ ตรงนี้มันจะมีนะครับ ดูวิดีโอเสร็จแล้วด้านหลังจะมีเขียนคำว่าไปนะครับ ไปนั่นก็คือเราจะเริ่มนับแล้วก็เก็บสะสมเหรียญหลังจากที่เราจิ้มตรงคำว่าไปตรงแล้วนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่คลิปวิดีโอเนี่ย หลังจากนี้เราก็สามารถที่จะสะสมเหรียญได้นะครับ ตามจำนวนนาทีที่เราดูนะครับ ดูไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเหรียญมันจะถูกสะสมนะครับ พอเหรียญสะสมครบตามที่ปรากฏไว้นะครับ เราก็ถึงจะมาเริ่มการถอนได้นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของวิธีการถอนเงิน ถ้าเราสะสมเหรียญครบแล้วทำยังไง มาดูกันครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าถอนเงินอยู่ตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าถอนเงินนะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มเลือกตรงนี้เข้าไปนะครับ เราก็จะทำการจิ้มเลือกเข้าไปนะครับ มันสามารถเลือกได้ตามจำนวนเหรียญที่เราสะสมนั่นเองนะครับ จะมี สามบาท สิบห้า หกสิบ หนึ่งร้อย แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเหรียญนะเราสะสมได้ถึงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับผมผมสะสมได้ที่ สาม บาทนะครับ ผมจะแลกให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ เราจะแลกในส่วนของ สาม บาทนะครับ มันจะแลกได้ครั้งเดียวนะครับ หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งรายการนะครับ ครั้งต่อไปเพื่อนๆต้องสะสมให้ครบ สิบห้า บาทถึงจะแลกได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาจิ้มตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าถอนนะ ให้เพื่อนๆนะครับเลือกตรงนี้เข้าไปนะครับนะครับ มีคำว่าถอนตรงนี้ให้เพื่อนๆจิ้มเลือกนะครับเข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้เราเลือกเพิ่มวิธีถอนเงินนะครับ จิ้มเลือกตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น True Money Wallet นะครับ จากนั้นจะถอนเงินได้เพื่อนๆต้องมี True Money Wallet นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ที่เราผูกไว้กับ True Money Wallet นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกรอกหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อทำการเชื่อมโยงบัญชีนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเลือกเชื่อมโยงบัญชีนะครับ จิ้มตรงนี้เข้าไปได้เลย โอเคนะครับ เพื่อนๆต้องกรอกเบอร์โทรให้ถูกต้องนะ ถ้าเกิดกรอกเบอร์โทรไม่ถูกต้องแล้วเงินไม่เข้าอันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ ฉะนั้นจะต้องมาตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ จิ้มคำว่าตกลงครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็จิ้มต่อเลยนะครับ ถอนเงินตอนนี้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ หรือจะถอนที่หลังก็ได้นะ อันนี้คือการเชื่อมโยงบัญชีไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราจิ้มคำว่ายืนยันเพื่อทำการถอนนะครับผม ให้เพื่อนเลือกตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่าคุณจะได้รับเงินภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ ก็อีกสักไม่เกิน สอง ชั่วโมง อีกสักพักเพื่อนๆก็เข้าไปดูในส่วนของ True Money Wallet ของเรานะครับ ว่ามียอดเงินเข้ามาหรือเปล่านะครับ ของผมถอนมา สาม บาทนะครับ ก็จะเริ่มตัวคะแนนก็จะถูกแต้มก็จะถูกลดลงไปนะครับ ครั้งต่อไปก็คือจะถอนได้ สิบห้า บาท อ่ะ มีเงินเข้ามาในบัญชีเรียบร้อยแล้วเนาะ สาม บาทนะครับ เล่น TikTok ยังไงให้ได้เงินนะครับ คลิปนี้มีคำตอบมาให้ฟังก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ดีกว่าเราเล่นเฉยๆแล้วไม่ได้เลยเลยนะครับ ฉะนั้นก่อนที่จะไปดูคลิปก็เข้าไปกดสะสมแต้มกันด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มาแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็ไปซื้อของที่ เซเว่น อีเลฟเว่น กันได้นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ